หลายคนนะครับมีเงินแต่ว่าไม่มีความสุขนะครับ เพราะว่าการบริหารในเชิงความคิดของเขาเนี่ยมันผิดไปนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่ามองเห็นแค่เงินมองเห็นแค่ตัวเลขนะครับ หรือไม่ต้องไปเคร่งเครียด โฟกัสกับยอดมากนะครับบางครั้งแค่ฟังเสียงหัวใจของคุณ ปล่อยใจให้ว่างบ้างนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ย ความมั่งคั่งและความสุขเนี่ยมันสร้างได้พร้อมกันนะ ความสุขหลายคนผมเห็นโอ้โหอยู่กับยอดอยู่กับตัวเลขแล้วแบบ มีเงินเยอะมีทุกอย่างพร้อมแต่ไม่มีความสุขนะครับ มันผิดวิธีผิดทางแห่งชีวิตนะครับชีวิตคุณ มันขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นเหรอสมมติถ้าคุณเกิดบริหารผิดพลาดไป หรือคุณเลิกหรือพักบ้างเพียงชั่วคราวเนี่ยธุรกิจคุณล้มเลยเหรอ อย่างนั้นคุณก็เท่ากับคุณรอวันล้มอยู่ดีนะครับ ทำไงให้ยั่งยืน ทำยังไงให้มีความสุขยั่งยืนทำยังไงให้มั่งคั่งยั่งยืนอย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องคิดหาวิธีตั้งหากนะครับ วิธีนี้ตั้งหากที่คุณต้องคิดหาวิธีครับความมั่งคั่งที่ยั่งยืนและความสุขที่ยาวนานยั่งยืนที่สุด นะครับให้มันมาเจอกันระหว่างตรงกลางครับ ไม่ใช่ว่าคุณทุ่มทุ่มทุ่ม โดยที่เหนื่อยตลอดเวลา หยุดไม่ได้พักไม่ได้ แล้วจะล้มแล้วจะเจ๊งแล้วจะตาย อย่างนี้ไม่ใช่เรียกความสุขสำเร็จนี่เรียกว่ารอวันตายนะครับฝากไว้ด้วยครับผม Powerbenz